วิธีการเล่นเกมบ้านนี้ขาย ในเกมนี้แต่ละคนจะได้รับบทเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ทำหน้าที่ประมูลพื้นที่บ้านเพื่อนำมาขายทำกำไร ในตอนจบเกม ใครรวยที่สุดจะเป็นผู้ชนะ การ set up แจกเงินให้ผู้เล่นแต่ละคน ถ้าเล่น 3-4 คนจะได้รับเงิน 18,000 ดอลลาร์ ถ้าเล่น 5-6 คนได้รับเงินคนละ 14,000 ดอลลาร์ จากนั้นให้นำการ์ดทั้งสองกองสับแยกกันและวางไว้ข้างๆ ถ้ามีผู้เล่น 3 คนให้นำการ์ดออกจากแต่ละกองกองละ 6 ใบ ถ้ามีผู้เล่น 4 คนให้นำการ์ดออกจากแต่ละกองกองละ 2 ใบ ในการเล่นจะมี 2 ช่วง ช่วงแรกคือการซื้อบ้าน และช่วงหลังคือการขายบ้าน ในช่วงแรกผู้เล่นจะต้องทำการซื้อบ้านผ่านการประมูล ในการเริ่มของแต่ละรอบให้เปิดการ์ดตามจำนวนผู้เล่นและเริ่มการประมูล โดยในรอบแรกให้สุ่มคนเริ่มก่อน เลือกทำ action หนึ่งอย่าง ระหว่างลงประมูลหรือผ่าน ถ้าประมูลให้วางเงินไว้ด้านหน้าตัวเอง เท่ากับจำนวนเงินที่จะประมูล โดยหากมีคนประมูลก่อนหน้าเรา เราจะต้องประมูลมากกว่า แล้วจึงเป็นตาของผู้เล่นคนถัดไป แต่ถ้าหากตัดสินใจบอกผ่าน จะได้เก็บเงินประมูลที่เคยลงไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วหยิบการ์ดบ้านราคาต่ำที่สุดมาวางคว่ำไว้หน้าตัวเอง โดยจะเล่นวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนเหลือผู้ประมูลคนสุดท้าย จะถือว่าเป็นผู้ชนะการประมูล และหยิบการ์ดบ้านใบที่เหลืออยู่ไป เข้าสู่การเล่นช่วงหลัง คือการขายบ้าน ให้ผู้เล่นนำกองการ์ดเงินออกมาสับ ให้เปิดการ์ดเท่ากับจำนวนผู้เล่น หลังจากนั้นให้แต่ละคนเลือกการ์ดบ้านหนึ่งใบของตัวเอง คว่ำไว้หน้าตัวเอง และทำการเปิดพร้อมกัน หลังจากนั้นให้คนที่ลงการ์ดบ้านมูลค่ามากที่สุด จะได้รับเงินมูลค่ามากที่สุดไป และลดลงตามลำดับ และถ้ากองจั่วหมดแล้วจะเข้าสู่ช่วงจบเกม ใครมีเหรียญเงินและการ์ดเงินรวมมูลค่ามากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ หากเสมอกันใครมีเงินที่เป็นเหรียญมูลค่าสูงกว่าเป็นผู้ชนะ หาซื้อได้ที่ B2S และร้านบอร์ดเกมชั้นนำทั่วประเทศ